สวัสดีแฟนฟุตบอลเลสเตอร์ วิเคราะห์เกมลูกรัง by แจ็คกี้ขอเสนอ Road to Champion เส้นทางสู่แชมป์ FA คัพครั้งประวัติศาสตร์ของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีกลุ่มทุนเป็นชาวไทยนะครับมาบริหารจัดการทีมเนี่ยลงเล่นในเกมแข่งขันฟุตบอล FA คัพเริ่มต้นที่รอบที่ 3 ซึ่งทีมในพรีเมียร์ลีกจะได้สตาร์ทในรอบนี้ครับหรือว่ารอบ 16 14 ทีม โดยในรอบนี้ครับ FA คัพ เลสเตอร์ซิตี้ถูกจับฉลากให้ไปเยือนทางด้านของสโต๊กซิตี้นะครับซึ่งเป็นเกมการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเนื่องจากว่าเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยอยู่ในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนทางด้านสโต๊กซิตี้เองเนี่ยอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพครับเกมนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้สามารถบุกมาเอาชนะทางด้านของสโต๊กซิตี้ไปอย่างง่ายดายนะครับ4-0ครับโดยในเกมนั้นครับเลสเตอร์ได้ประตูจากเจมส์จัสตินนะครับมาร์คอัลไบตันอายูเซเปเรสและฮาวิบานครับทำให้เลสเตอร์ซิตี้เองครับสามารถเข้าสู่รอบที่ 4 ในเกมแข่งขันฟุตบอล FA ครับได้เป็นผลสำเร็จด้วยฟอร์มการเล่นที่สวยงามนะครับเนื่องจากการถล่มเอาชนะสโต๊กซิตี้ถึงถิ่น 4-0 ครับ รอบที่ 4 ครับรอบนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ถูกจับฉลาก มาพบกับทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอีกหนึ่งนัดนะครับด้วยการออกไปเยือนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งนัดนี้เองครับเลสเตอร์ซิตี้เองก็เกือบเอาตัวไม่รอดนะครับแม้ชื่อชั้นและก็ทีมจะเป็นต่อทางด้านเบรนท์ฟอร์ดแต่เบรนท์ฟอร์ดเองครับทำประตูขึ้นนำไปก่อนจากแมตต์เบคโซเลนเซนนะครับในนาทีที่ 7 ครับเลสเตอร์ซิตี้มาเร่งเครื่องในครึ่งหลังครับโดยได้ 3 ประตูรวดครับจากสกิตอุนแดนะครับยูริติเลมองและก็ทางด้านเจมส์เมดิสันทำให้เลสเตอร์ครับบุกมาเอาชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไป 3-1 ครับ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมครับผ่านเข้าสู่รอบที่ 5 ไปครับหรือว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะซึ่งเลสเตอร์เองตอนนี้เริ่มมองเห็น ตำแหน่งแชมป์รางๆแล้วนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมครับ2แมตช์ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จครับ รอบที่ 5 ครับหรือว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายครับเลสเตอร์ซิตี้เองถูกจับฉลากให้มาพบกับทีมนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ยากเป็นเกมที่ บ่งบอกถึงคุณภาพของทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้ว่าจะสู้กับทีมระดับเดียวกันได้ดีแค่ไหนครับซึ่งเกมนี้เองครับเป็นเกมที่อึดอัดเลสเตอร์ซิตี้กว่าที่จะผ่านนกนางนวลไบรตันไปได้เนี่ยต้องรอจนถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 4 นะครับจากการยิงประตูชัยของมหาเทพครับในตอนนั้นคือเคเรชิอิเฮนาโชครับซัดประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 4 ครับให้เลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดรังเฉือนเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป1-0ครับกลุยทางเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จครับซึ่งเป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ รอบ quarter final หรือว่ารอบ 8 ทีมสุดท้ายครับเลสเตอร์ซิตี้เองถูกจับฉลากมาพบกับทีมยักษ์ใหญ่นะครับในรอบนี้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเกมนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ได้เล่นในบ้านตัวเองก็คือ King Power Stadium นะครับรูปเกมคู่นี้สนุกสูสี เป็นทางด้านเลสเตอร์ครับอาศัยความได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านฉกฉวยจากความผิดพลาดของเฟร็ดนะครับ อีเฮนาโชฉกเข้าไปยิงทำให้เลสเตอร์ขึ้นนำไปก่อน1-0ครับแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้เมสันกรีนวูดนะครับมาตีเสมอได้ในนาทีที่ 38 ทำให้เกมคู่นี้เสมอกัน1-1ในช่วงครึ่งเวลาแรกครับเข้าสู่ครึ่งหลังครับเลสเตอร์ได้เฮดังๆครับจากทางด้านยูริติลมองครับลูกนี้ยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษเสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงามครับทำให้เลสเตอร์พลิกสถานการณ์กลับมานำอีกครั้งเป็น2-1และในช่วงนาที 78 ครับจากลูกฟรีคิกครับเอฮานาโชครับฮีโร่ในวันนี้มงประตูที่ 2 ครับเป็นประตูชัยเป็นประตูปิดกล่องให้กับทางด้านจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้สามารถเปิดรังเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้3-1ซึ่งเป็นชัยชนะที่สวยสดงดงามเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีเยี่ยมมองเห็นถึงตำแหน่งแชมป์ในบั้นปลายนะครับสำหรับเกมนี้ แอดมินก็เชื่อว่าเลสเตอร์เองจากแมตช์นี้แหละเป็นแมตช์ที่ส่งต่อไปสู่แชมเปี้ยนในที่สุดครับ มาถึงรอบรองชนะเลิศครับหรือว่ารอบ 4 ทีมสุดท้ายเลสเตอร์ซิตี้เองครับถูกประกบคู่ให้พบกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันถ้าดูจากชื่อชั้นและก็ผลงานเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้เป็นต่อพอสมควรครับแต่เกมการแข่งขันครับคู่นี้ออกไปในรูปแบบสนุกสูสีเซาท์แฮมป์ตันมาในระบบการเล่นที่แยบยลและก็แน่นอนนะครับรวมไปถึงแท็กติกของกุนซือที่สามารถต่อกรกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสนุกสูสีครับกว่าที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะสามารถเอาชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันได้ต้องรอจนถึงช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับในนาทีที่ 55 ครับเจมี่วาร์ดี้ลากตะลุยไปและผ่านบอลมาให้กับเอเฮนาโช ยิงจังหวะแรกครับบอลมันออกไปแต่ว่าไปทัชบอลกับเวสเตอร์การ์ดก่อนที่จะมาเข้าทางของเอเนโชซ้ำดาบ 2 เข้าไปเป็นประตูขึ้นนำของเลสเตอร์ซิตี้และเป็นประตูชัยในท้ายที่สุดทำให้เลสเตอร์ซิตี้เองครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอล FA ครับได้เป็นผลสำเร็จ มาถึงรอบชิงชนะเลิศครับเลสเตอร์ซิตี้เอง ถูกจับให้ไปพบกับทางด้านของเชลซีครับที่สามารถเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ในรอบรองชนะเลิศครับโดยเกมนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้เองถูกมองว่าเป็นรองทั้งชื่อชั้น ฟอร์มการเล่นและกุนซือครับโดยที่เชลซีเองครับมีกุนซือคนใหม่อย่างโทมัสทูเคิลเข้ามาทำทีมได้ในช่วงกลางซีซั่นและพาทางด้านเชลซีเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและล่าสุดนี้เองครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราในศึก FA ครับซึ่งเกมนี้เลสเตอร์ซิตี้เองกว่าที่จะมาได้ประตูชัยต้องรอจนถึงช่วงครึ่งเวลาหลังจากการยิงสุดสวยของยูริติเลมองในนาทีที่ 63 ครับซึ่งแม้ว่าตลอดทั้งเกมจะเป็นรองจะมีโอกาสการทำประตูได้น้อยแต่ติเลมองครับสามารถทำให้ขุนพลพรรคเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยได้เฮดังๆในช่วงนาทีที่ 63 ครับแม้ว่านาที 89 เชลซีจะส่งลูกฟุตบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายครับแต่ลูกนั้นผู้ตัดสินดู VAR แล้วกลับคำตัดสินให้เป็นลูกล้ำหน้าส่งผลให้เลสเตอร์ซิตี้เองครับยังรักษาสกอร์ได้1-0และเป็นชัยชนะ ในท้ายที่สุดคว้าแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้เป็นผลสำเร็จในศึกฟุตบอลถ้วย FA ครับซึ่งก่อนหน้านี้เลสเตอร์ซิตี้เองเข้าใกล้เพียงแค่รอบรองชนะเลิศไปถึง 4 ครั้งนะครับซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนเป็นแชมป์ได้นี่ก็ทำให้เลสเตอร์ซิตี้เองครับสามารถสร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ต่อจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งบริหารจัดการ ทีมโดยกลุ่มทุนชาวไทยซึ่งมี คุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเนี่ยเป็นเจ้าของทีมและบริหารจัดการทีมได้อย่างยอดเยี่ยม เลสเตอร์ซิตี้เองครับสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกเขียนประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งอีกครั้งให้กับเมืองของเขาและก็ผู้เล่นของเขาได้จารึกประวัติศาสตร์นี้ให้กับทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราและก็เป็นชัยชนะอันสำคัญอันล้ำค่าส่งผลต่อการมีลุ้นอันดับ top 4 ในช่วงปลายซีซั่นครับ นี่ก็เป็นความยอดเยี่ยมและเป็นความมหัศจรรย์ที่เลสเตอร์ซิตี้เอง ทำมาในซีซั่นนี้ให้พวกเราชาวไทยหรือว่าแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามจากทั่วโลกเนี่ยได้ติดตามและก็ ให้กำลังใจทีม เลสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีคนไทยเป็นเจ้าของนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดมินแจ็คกี้ด้วยการ คอมเมนต์หรือว่าแชร์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยความมหัศจรรย์และประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทีมเลสเตอร์ซิตี้ สวัสดีครับ ขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกท่านที่รับชมคลิปนี้กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมข่าวสารครั้งต่อไปจากวิเคราะห์เกมลูกหนัง by แจ็คกี้ด้วยนะครับ